สวัสดีครับ ช่างหยุยจากร้านป๋าชัยไอทีครับ วันนี้เรามีเครื่องใหม่มาเป็น HP Omen Model 15เอ่อลูกค้าให้มาล้างฝุ่นทำความสะอาดนะครับ เดี๋ยวเราจะลองแกะชำแหละดูว่าข้างในมันเป็นอะไรบ้าง และอะไรตัวไหนที่มันชอบเสีย เดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังนะครับอะโอเค ลุยเลย เดี๋ยวให้ช่างเอกเป็นคนทำ
เจอของแพง
รุ่นนี้ราคาแพง
ของแพงต้องระวังหน่อย
แกะง่ายรุ่นนี้เปิดน็อตจะอยู่ที่ใต้ท้องจะมีน็อตพวกเนี้ยแกะออกให้หมดเลย แล้วก็ยกฝามาได้เลยแค่นี้ก็เจอแล้ว
หาอะไรงัดหน่อย มันจะออกยากเลยหน่อย
หาไพ่หรือปี้กีตาร์บางๆนะค่อยๆแงะ
แล้วก็กรีด
ไอ้อันเนี้ยไอ้อันเนี้ย แฟนคลับเขาถามบ่อยว่าซื้อที่ไหนเนี่ย
ซื้อในออฟฟิศก็มีออฟฟิศเมทอะออฟฟิศดิโป้มีหมดแหละ
มันมันจะติดข้อกัน
แล้วแฟนคลับนี่ชอบแกะเหมือนกันนะ แต่แต่อยากได้เครื่องมือแบบของช่างไง
ดูตาม
แกะไม่ได้แล้วก็พัง
อืมเดี๋ยวนะมันจะมีไอตัวเกี่ยวตรงกลางมันจะออกยากเลยตัวนี้อ่าเอาละ
เป็นเดือยเหรอ่ะ
มันจะเออมันจะเป็นเดือย
มันจะเป็นเดือยล็อกตรงนี้
เออ
เนี่ย ต้องระวังดีๆ
ตรงกลางมันจะงัดยากเลย
อะนี่มาเลยอธิบายให้ เนี่ยแบตเตอรี่ ตัวนี้เห็นไหมครับ เริ่มเริ่มเสื่อมแล้ว มันเริ่มอ้วนแล้วเริ่มบวมเนี่ย
อ๋อ มันบวมใช่ไหม
สื่อส่อสัญญาณมาแล้ว แบตรุ่นนี้เรามีขายนะสองพันกว่าบาท เช็คราคาได้ของแท้ HP เลย
ของแท้เหรอ ของ ของเทียบมีปะ
ของเทียบไม่มี ถ้าแบตวินจะมีแต่ของของแท้ อ่า ครับ
อันนี้แรมเขาก็อัพมาแล้วเนาะ
แรมเขาอัพมาแล้วเนี่ย
HyperX ด้วย
ใช่ อืมนี่
อันนี้ฝุ่นใช่ไหม
อันนี้ครับเป็นพวกฝุ่นเนี่ยที่เราจะทำความสะอาด
แล้วอะแดปเตอร์รุ่นนี้มีขายปะ
แค่นั้นเอง มีขายครับมีของแท้อยู่ราคาประมาณพันห้า
ของเทียบมีปะ
ของเทียบไม่มีรุ่นนี้เป็นของแท้ นี่ตัวนี้ใส่ SSD ได้ เนี่ยได้อีกแถวหนึ่งนะ
อืม
แรงเลย แรงปี๊ดเลย ก็ไม่มีอะไรแล้วแค่นี้เอง
แล้วก็
เดี๋ยวทำความสะอาด
ช่างช่างก็
เดี๋ยวแกะทำความสะอาดใช่ก็แกะตามน็อตพวกเนี้ยแล้วก็ทาซิลิโคนใหม่
เลี้ยวนี้ออกใช่ไหมแล้วก็อัดซิลิโคน
แค่นี้เองก็เสร็จแล้วครับ แกะระวังแค่เดือยมันอย่างเดียว รุ่นนี้ไม่มีอะไร แล้วรุ่นนี้ชอบเสียอย่างหนึ่งถ้าจอแตกอะไรพวกนี้เราก็มีจอเปลี่ยนนะ โทรมาถามเช็คราคาได้
จอตัวนี้แพงไหม
ตัวนี้ประมาณประมาณเกือบสามพันอ่ะ
อ๋อ
ครับ
บวกบวกลบนะ
อืมเพราะตอนนี้ราคาจอมขึ้นขึ้นลงลงเนี่ย แต่ว่าแบตตัวเลขตัวเนี้ย ส่วนใหญ่จะชอบบวมเนี่ยใช้มาสองสามปีบวมแน่นอน เตรียมตัวมาเปลี่ยนได้เลย
บอกบอกข่าวร้ายลูกค้าได้เลยใช่ไหม
ใช่ โอเคก็ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวแกะยกน็อตแค่เนี้ย ไม่กี่ตัว แล้วก็ทาซิลิโคนใหม่ เรียบร้อย ไม่ยากหรอก โอเค งั้นก็ฝากร้านใน Shopee กับ Lazada นะครับ อยากซื้ออะไรโน้ตบุ๊กตัวไหนเนี่ย เข้าไปเช็คได้ป๋าชัยไอทีหรือเอาเครื่องมาซ่อมกับเราก็ได้นะครับป๋าชัยไอทีเซียร์รังสิต
เห็นมีขายอุปกรณ์คอมมือสองด้วย
มีมีเข้าไปดูใน Lazada ได้
ของ PC อะ
มีครับ มีหมดแหละ
Shopee Shopee
ใน Shopee ก็มี แล้วก็เบอร์โทร 0 8 9 8 8 3 3 2 2 5 โทรมาถามเรื่องอาการซ่อมแล้วก็ถามแผนที่ร้านได้นะครับ ร้านเราอยู่ที่เซียร์รังสิตโอเค ตามนี้ขอบคุณมากครับ ในนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเอาล่ะ